ดีครับพี่ เกิดอะไรขึ้นที่เหตุการณ์
อ่า ก็คือแกเหมือนกับหัวใจล้มเหลวอะ นั่งดูทีวีอยู่ อย่างเงี้ย อยู่ดี ๆ ก็ฟุบไป
อ่าตอนแรกเลยเนี่ยแกมีโรคอะไรบ้าง
อ๋อ แกเป็นไทรอยด์ค่ะ เป็นไทรอยด์ที่ไปผ่าคอเมื่อสอง
อ่า
ปีที่แล้ว
ไปผ่าคอเป็นไทรอยด์เนื่องจากอะไรสูบบุหรี่เนาะ
น่า น่าจะใช่
เพราะล่าสุดแกโทรผมหาผมประมาณสองเดือนก่อนแกยังพูดพูดไม่ค่อยเสียงเหมือนเดิม
ค่ะ ก็ ก็มีสูบบุหรี่ ก็ ก็มีส่วน
อืมแล้วทีนี้หลังจากนั้นแกก็อ๋อแกเป็นโรคแกมีโรคหัวใจด้วยเหรอ
ไม่เป็น ไม่เป็นค่ะ แต่ว่าเหมือนกับว่ามัน มันเฉียบพลันน่ะ แกเหมือน ที่ ที่ไปตรวจมากับหมอนะไม่มีอะ
อ่า
ไม่มีเป็น แล้วพอผลชันสูตรออกมา ก็คือเป็นโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
อ่า
แม่ เอ นี่ก็ไม่ทราบ
ไม่ได้มีสัญญาณอะไรบอกมาก่อน
ไม่มีๆ
อยู่ดีๆก็
ก็ตอนเช้าก็ออกนอกบ้านไป ขี่ขับมอไซค์ไปเซเว่น
อ๋อ
ซื้อกาแฟกลับมา
อ๋ออ๋อ
กลับมาแล้วก็มานั่งดูทีวี
อ๋อ
น นั่งดูทีวีแล้วก็ไป
แล้วก็หลับหลับไปเลย
ใช่เพราะว่าตรงหน้าบ้านที่อยู่ด้วยกันน่ะ
โรคนี้เกิดจากอะไรรู้ไหมเส้นเลือดหัวใจมันตีบไหมหรือว่าไง
อือ อ อันนี้ <unintelligible> คือสันนิษฐานไม่ได้เลย เพราะว่าโรคที่แกเป็นอยู่อะ โรคไทรอยด์ที่แกเป็นอยู่ ก็คือรักษาตามอาการ แล้วก็กินยากินอะไรปกติ ตอนเย็นก่อน ก่อนนอน เอ๊ย ก่อนทานข้าวเย็นกันก็ยังปกติ
อ่าซึ่งทุกอย่างปกติหมด
ค่ะ ทุกอย่างปกติ
แล้วโรคไทรอยด์กับหัวใจก็ซึ่งแตกต่างกันด้วย
อา ก็แต่ว่าก็
อ่า
ก็คิดแต่ว่า เป็นเพราะแกสูบบุหรี่ด้วยหรือเปล่า
อืม
เพราะว่า แต่จริง ๆ แกจะไม่สูบให้ ให้ ให้ ให้เราเห็น
เพราะช่วงหลังไม่ค่อยได้สูบแล้ว
ไม่สูบไม่สูบแล้ว ไม่สูบแล้ว ทีนี้มันอาจจะเป็นผลพวงที่แกเลิกสูบบุหรี่ด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็คิดไปได้หลายอย่าง
พอพอเลิกแล้วเหมือนจะหักดิบไปเลยอย่างนี้เหรอ
อา ๆ หักดิบ
ถ้าค่อยๆลดแต่จะดีกว่าถ้าเลิกไปเลยเนี่ยเหมือนกับว่าร่างกายมันไม่ได้ปรับ
ใช่ ๆ อืม ก็ประมาณนั้นน่ะ
อืมแล้วช่วงหลังจะแข็งแรงไหม
แข็งแรง
ออกกำลังกายไหม
ไม่ เอา แกออกกำลังกายหนักไม่ได้ แกเป็นกระดูก ส ทับเส้นประสาทมาก่อน
อ่า
เอ่อ หมอก็จะไม่ให้ออกกำลังกายอะไรที่หักโหม แต่ก็เดิน
หลังไม่ค่อยดี
ใช่ ๆ หลังไม่ค่อยดี
ครับ
จะ จะปวดหลังตึงขา แกก็เดินไปขับรถให้อะไรได้ปกติ
เออยังพาลูกไปเตะบอลได้
ได้ ๆ ไป พา พา พาลูกเนี่ยไป มีจะมาหยุดพักตอนไอ้นี่เอง ตอนโควิดเนี่ย
อ่า
หยุด โดยปกติกิจวัตรก็ถ้ามีงานต้องออกไปทำงาน แกก็ไปทำงาน
เพราะช่วงหลังจะเน้นไปทางลูกละ
ใช่
ใช่ไหมครับจะเน้นไปทางลูกละ
ใช่ๆ ใช่ แล้วก็ออกไปทำงานได้ ได้ ได้ปกติอะ ก็มีของงานก็แกก็คุยดีล ๆ ไว้ แกเดี๋ยววันนี้ อาทิตย์นี้ไปตรงนี้ อาทิตย์นี้ แต่พอมามีโควิดเนี่ย ทุกอย่างมันจบ แกก็ไม่ได้ออกไปไหน
ยังเห็นแกไปเพชรยินดีอยู่เลยที่สำนักงานมวยเพชรยินดีอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ๆก็ไปคุยกับเสี่ยเนา
อ่า ก็ไป
สนิทกับเสี่ยเนา
ใช่
แกเคารพแล้วก็รักเสี่ยเนามาก
อืม
มาก มากจริง ๆ มาก มากคนหนึ่งอะ แก แกพูดตลอดแหละว่า แก
อุ้ยแกทำงานให้เสี่ยเนามายี่สิบสามสิบปีแล้ว
ใช่ ๆคือ
ตั้งแต่สำนักงานเสี่ยเนาอยู่ที่ เอ่อพระบรมรูปเอ้ยไม่ใช่ไม่ ตรงออฟฟิศเก่าอ่ะ
โบ๊เบ๊
ใช่
อ่าใช่
ต้องนานแล้วใช่ไหมครับ
อืมก็แกแกรักรักอะแกพูดเพราะ พอ ผ่านไปอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวแกก็พูดถึง
อืม
ดูคลิปดู YouTube ที่เสี่ยโบ๊ทคุยกับเสี่ยเนาดูย้อนกลับไปย้อนกลับมาบางทีเราเดินผ่านก็เอา rerun อีกแล้วเหรอ <chuckles> คือแซวแกไงบอกเอา rerun อีกแล้วโอ้โหจำบทได้แล้วนะเนี่ยบอกเออป้าชอบป้าอยากดู
อ๋อ อ๋อ มีสัญญาณอะไรก่อนหน้านี้ไหมพี่
ไม่มี
จริงเหรอ
ไม่มีเลย
แต่ไปแบบนี้ดีไม่ทรมานใช่ไหม
ใช่ใช่แต่
แต่ว่ามันใจหาย
ใช่ก็เออก็ยังก็ยังทำใจไม่ได้หรอกก็คืออยู่ตรงไหนก็ยังทำใจไม่ได้
น่าจะดูอยู่ดูความสำเร็จของลูก ให้นานกว่านี้หน่อย
อืมใช่เขาก็บอกไงว่า
เพราะลูกกำลังดีเลย
ใช่ใช่กำลังกำลังเข้าที่กำลังบอลเขาเขาก็พูดแบบว่า ป๊าสอนเขาในเรื่องบอลเรื่องกีฬาเนี่ยคือสอนเทคนิควิธีเล่นบอลยังไงวางตำแหน่งยังไงเท้ายังไงอะไรอย่างเงี้ยหาตำแหน่งคือเขาเป็นโค้ชส่วนตัวแต่ว่าเวลาเนี่ย